สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้ากล่องนี้กันนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นแล้วสิ ก็ไม่เห็นนั่นแหละนะครับ เพราะว่า box art กล่องของมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ มีแค่เนี่ยสีของลังกระดาษนี้นะครับ แล้วก็ นี่ก็มีตัวหนังสือประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือ Blue Eye Ultimate Dragon นั่นเองนะครับ ก็คือ Blue Eye White Dragon 3 หัวนั่นเองนะครับผมจากอนิเมะยูกิโอเกมกลคนอัจฉริยะนะครับก็เป็นมังงะชื่อดังนะครับทำมาเป็นอนิเมะแล้วด้วยเหมือนกันสำหรับยูกิเนาะนะครับตัวนี้เป็นงานก๊อปจากฝั่งฟิจีนนะครับผมก็น่าจะก๊อปตัว Figure Standard Amplify นะครับของตัว ของบันไดเนาะของตัวยูกินั่นเองนะครับตัวของบันไดนะครับ Blue Eye White Dragon ของบันไดเนี่ยมันจะเป็นมังกรหัวเดียวเนาะ Blue Eye White Dragon หัวเดียวนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาจะทำมาเป็น Ultimate Dragon นะครับก็คือมังกร3หัว Blue Eye White Dragon 3หัวนั่นเองนะครับผม box art ไม่มีอะไรเนาะ มันจะมีกล่องที่แบบใส่กล่องด้านนอกนี่อีกชั้นหนึ่งนะ กล่องนั้นมันจะมีโค้ดตัวโค้ดตัวย่อของมันนะก็คือ YG ผมเดาว่าน่าจะมาจากคำว่ายูกิเนาะ YG 001นะครับผมยูกิ001ละมั้ง นะครับแสดงว่าอาจจะมี002 003 ตามมานะครับซึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ค่อยไปดูกันนะก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องแผงตัวนี้ก่อนนะครับไปดูซิว่างานมันจะดีขนาดไหนนะไปชมกันเลยครับโอเคครับหลังจากที่แกะกล่องออกมานะครับก็จะเจอประมาณนี้นะครับผมขอนับถุงดูสักหน่อยแล้วกันเนาะ1ถุง โอ้โห2ถุงเบอร์เริ่มเลยอะนะครับแล้วก็ดูสีสันของตัวงานก็เหมือนจะทำเป็นมุก metallic มาด้วยนะครับ2ถุงใหญ่ๆ3ถุง โอ้โหแน่นๆเลยเหมือนกันนะเนี่ย3ถุงนะครับแล้วก็มี Action Base มาให้ด้วยนะครับเป็น Action Base แบบธรรมดาเนาะ3ถุง Action Base ก็จะใส่มาพร้อมกับตัวชิ้นงานเหมือนกันมีทั้งหมด3ถุงนะครับ3ถุงใหญ่4ถุงใหญ่มีอยู่4ถุงใหญ่นะครับแล้วก็อะไรเนี่ย เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ปีกยังไงไม่รู้นะครับ4ถุงใหญ่อ๋อเอฟเฟกต์ปีกนะ แล้วก็มีคู่มือ นะครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละแผงกันครับโอเคครับก่อนอื่นเรามาดูที่คู่มือกันก่อนนะครับคู่มือเนี่ยก็จะมีระบุนะ YG ที่ผมบอกนะ YG 001นะครับ น่าจะมี002 003 ตามมา02 03 อาจจะเป็น Blue Eye หัวเดียวนะครับหรือ Red Eye Black Dragon อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือพวกการ์ดเทพต่างๆนะครับที่ยูกิเคยออกมาเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในนะฮะมันจะเป็นแผ่นพับเนาะสำหรับคู่มือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการประกอบ น่าจะอ้างอิงมาจากของบันไดเลยนะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวนับแผงกันนิดนึงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 แผงนะครับ มีปีกเอฟเฟกต์พิเศษมาให้ด้วยประมาณ 16 แผงได้นะครับ คู่มือก็ มีการตัดพวกแกนลุ่งแกนลวดอะไรด้วยนะครับ มีวัดระยะวัดขนาดเนาะ มีใส่ปีกที่เป็นปีก เหมือนปีกค้างคาวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มืออีกอย่างหนึ่งนะฮะ โอเคก็ไม่น่าจะยากอะไรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูแผงแรกกันครับ มาดูที่ถุงแรกกันก่อนเลยนะครับผม ดึงออกมา ตัวแพ็กเกจเขาไม่ได้มีแม็กมีซีลมีอะไรมาเลยนะครับผมก็เป็นถุงธรรมดาธรรมดานี่แหละออกมาเลยนะฮะ อย่างแรกที่แถมมาให้เลยนะครับก็คือ Action Base นะ Action Base ก็จะเป็น Action Base แบบ หกเหลี่ยมนะครับทั่วๆไปเนาะนี่สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็มีแกนพวกขยับเอาไว้รับน้ำหนักตัวหุ่นอะไรพวกนี้นะครับก็ทั่วๆไปนะสำหรับตัว Action Base นะครับมีแถมมาให้ 1 ชิ้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัว part ของตัวมังกรกันบ้างนะครับโอ้โห ดูอันนี้โครงปีกของเขานะเนี่ยนี่โครงปีกนะ คือ เลยฝ่ามือนึงอ่ะ น่าจะตัวใหญ่มากเหมือนกันนะครับ เนื้อสัมผัสพลาสติกถือว่าเรียบเนียนเรียบลื่นดีนะครับมันจะเป็นเงาเงาเหมือนทำเป็นมุกมุก metallic มาให้นะครับ เหมือนเคลือบมุกมาให้ทำให้เกิดความเงาเงาแต่มันดูออกไม่ออกสีเงินมากนะ มันก็เป็น เงินมุกมุกอ่ะขาวมุกมุกอ่ะนะฮะ เนื้อดีเนื้อดีถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแผง runner เนี่ยจะเป็น undergate ด้วยเป็น undergate ด้วยนะครับ เฮ้ยเนื้อสัมผัสดีแล้วก็ ความเรียบลื่นของพลาสติกเรียบเนียนของพลาสติกเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้สองแผงนะเป็นแผงเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวลองดูชิ้นนี้นะฮะ นี่อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของลำคอพวกคอพวกอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีรอยอยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็เนื้อพลาสติกแบบนี้นะครับก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีรอยเนาะอาจจะเป็นช่วงหางต่างๆพวกนี้นะครับ เนื้อดีอ่ะเนื้อสัมผัสดีนะครับ มีความเรียบความเงาความมุกอยู่นะครับ จะว่าเงินไหมก็เงินแหละ ออกเป็นสีเงินเงินอยู่นะครับ ต่างจากตัวของบันไดอยู่เหมือนกันนะ โอเคใช้ได้นะเดี๋ยวไปดูแผงต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะมีชิ้นส่วนหลักๆเยอะเหมือนกันนะฮะพวก ส่วนหัวต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะตัว Blue Eye ตัวเนี้ยสีสันมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะเพราะว่าสีโทนของตัวมังกรเนี่ยมันจะเป็นโทนเดียวเลย สามหัวนะอันนี้ พวกกรงลงกรงเล็บต่างๆนะครับ ตัวจุดเชื่อมของ runner เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ถือว่าเล็กอยู่นะเล็กๆนะครับ ก็มีทั้งที่เป็นแบบเกจตรงๆแล้วก็เกจที่เป็น undergate เนาะ นี่เดี๋ยวดูกรงเล็บเขา ใช้ได้อยู่นะ อันนี้จะเป็นแผงเบิ้ลมา3เลยครับ นี่มังกร3หัวก็ต้องเบิ้ล3นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวดูไปดู1แผงแล้วกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นช่วงครีบที่ติดอยู่ข้างแก้มของมังกรนะ เนื้อเนียนว่ะน่าประกอบมากเลยอ่ะ เนี่ยตัวหน้ามังกรตัว Blue Eye นะครับหน้า Blue Eye เนาะ น่าจะมีการแยกสีที่ดวงตามาด้วยนะครับดูเจาะช่องดวงตามาด้วยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณส่วนหัวเนาะ เรียบลื่นเรียบเนียนดีมาก ต่อดิบสวยเลยผมว่าตัวนี้นะครับต่อดิบสวยเลยแน่ๆโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ เนื้อเนียนนะครับจุดเชื่อมต่อดีสวยนะฮะ ยังไม่เจอตำหนินะยังไม่เจอตำหนินะถือว่าโอเคนะครับ ไปดูแผงต่อไปกันครับ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของลำตัวเนาะ ลำตัวของเจ้า Blue Eye นะครับ โอ้โหเท่าที่ดูเนี่ย ผมว่าตัวใหญ่เอาเรื่องนะตัวใหญ่เอาเรื่องนะครับแล้วก็ปีกเขาค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะตัวนี้ มี figure ไคบะมา ตั้งคู่เนี่ยจำเลยนะ เขามีแกนลวดมาให้3แกนนะครับ 3-4 แกนเนาะมีแกนยาวนี่ 3-4 แกนนี่แหละนะครับนี่อันนี้เอาไว้ใช้ ต่อพวกส่วนหางต่างๆนะครับที่จะทำให้มันสามารถดัดได้อย่างอิสระนะครับมีแกนลวดมาให้ด้วยนะในส่วนของลำตัวนะครับพวกลำตัวต่างๆนะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ detail ละเอียดดีมากเลยแล้วก็เนื้อพลาสติกผมชอบเนื้อพลาสติกมากนะครับเรียบเนียนดีนะครับ เนี่ยโอ้โหถือว่าฉีดออกมาได้ใช้ได้นะ ทำ อยากดูตัว002อ่ะ002จะเป็นตัวไหนนะ เดี๋ยวรอดูนะครับนี่ พวกกล้ามเนื้อต่างๆของขามังกรอะไรเงี้ยนะครับกรงเล็บต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ เนียนใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นพวกข้อต่อต่างๆเนาะอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ นี่พวกข้อตรงข้อต่อต่างๆที่อยู่ภายในนะฮะ นี่แขนเขาอะไรเงี้ยนะครับ เฮ้ยมีแถมนี้มาให้ด้วยนี่ Duel Disc นะครับอันนี้คือ Duel Disc ที่จะติดที่แขนของผู้เล่นอ่ะติดที่แขนของ Duelist นะครับก็จะใส่การ์ดตรงนี้เพื่อเรียกตัว monster ออกมานะ ใช้ได้ป่ะมี Duelist Duel Disc แถมให้ด้วยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้อุ้ยสวยว่ะ เฮ้ยโอเค ไปดูแผงต่อไปกันครับ อันนี้จะเป็นพวกถุงที่เป็นสีพิเศษพิเศษนะครับพวกนี้นะ เดี๋ยวขอแกะดูก่อน ต้องใช้กรรไกรละฉีกไม่ออก มีดีคอน้ำมาให้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ หัวบริเวณหัวเนาะที่จะติดตรงส่วนหัวของ Ultimate Dragon นะครับก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่นะถ้าเป็น Blue Eye นะครับก็จะไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็น3ตัวนี้นะครับอันนี้แถมมาให้ด้วยถือว่าดีนะโอเคนะครับ ในนี้ก็จะมีในส่วนของ ปากในเนาะสีม่วงก็จะเป็นเมทัลลิกมุกๆมาให้เหมือนกันนะครับเหมือนเคลือบมาให้ด้วยเหมือนกันนะ นี่3หัวนะครับช่วงลิ้นภายในของเขานะ3หัวก็มี3ชิ้นนะครับแยกมานะ อันนี้น่าจะเป็นดวงตานะครับนี่ ดวงตาก็เหมือนทำสีมาให้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสีเมทัลลิกมุกๆมาให้เหมือนกันนะครับนี่ทำสีมาให้ด้วยนะครับ3ชุดเหมือนกันนะมี3หัวนะอันนี้ก็คือ ลิ้นนะลิ้นของ Blue Eye นะครับ สวยเหมือนกันเนี่ย3ลิ้นสีม่วงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวก กรงเล็บต่างๆบริเวณปีกอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นสี เขาเรียกว่าสีอะไรอะพวกนี้สีมุกๆเหมือนกันนี่แหละนะครับ นี่สีมุกๆขุ่นๆนะ นี่มีมาให้ประมาณ3แผง3ชิ้นนะครับ สุดท้ายนะครับที่แถมมาให้นะครับก็จะเป็นบริเวณปีกที่จะเป็นช่วงปีกอ่อนของเขาเนี่ยกลางๆเนี่ยมันจะมีแกนปีก นี่ ลากมาแบบนี้แกนปีกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปีกช่วงปีกอ่อนเนาะครับมีมาให้2แผ่นนะ ปีกก็ดูกว้างมากดูกว้างมากนะ หมดแล้วหมดแล้ว โอเคนะเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ โอเคครับเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือ Blue Eye Ultimate Dragon นะครับก็คือ Blue Eye 3 หัวนั่นเองนะครับจาก Yu-Gi-Oh เกมกลคนอัจฉริยะนะครับอันนี้เป็นงานค่ายไหนผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วนะครับแต่เท่าที่ดูนะครับความรู้สึกแรกหลังจากที่ แกะกล่องส่องแผงออกมานะครับดูเนื้องานแล้วเนี่ยงานค่อนข้างที่จะดีมาก ดูเนื้อสัมผัสของตัว พลาสติกที่เป็นตัวมังกร Blue Eye เนี่ย มีความเรียบลื่นมันๆเงาๆมุกๆนะครับที่เขา ทำมาให้เนี่ย คือถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับตำหนิต่างๆของตัวชิ้นงานเนี่ยยังไม่เจออะไรนะครับผมแล้วก็จุดเชื่อมต่อของแผง runner มีทั้งเกจแบบตรงแล้วก็ undergate นะครับประกอบออกมาแล้วผมว่าสวยแน่นอนนะตัวนี้นะครับต่อดิบเนี่ยคือจำเลยนะเนี่ยจากที่ลูบๆดูเนี่ยเนื้อสัมผัสนี่เรียบเนียนนะครับแล้วก็เงาๆมันๆแบบเคลือบมุกมาให้เลยทุกแผงเลยนะครับ แล้วของแถมที่มีมาให้นะก็ยังมีเนี่ย decal น้ำมีมาให้ด้วย แล้วก็ action base ให้ด้วยนะครับจากที่ดูนะครับผมตัวใหญ่แน่นอนตัวนี้นะครับปีกมีความกว้างมากแน่นอนสำหรับตัว Blue Eye นะครับ หลังจากที่กล่องส่องแผงนะครับความรู้สึกไปในแดนบวกนะผมว่าตัวนี้นะครับ500กว่าบาท คุ้ม คุ้มนะครับจากที่มองภาพรวมเลยนะผมว่าคุ้มนะครับเดี๋ยวการประกอบมาดูอีกทีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะตัว Blue Eye Blue Eye Ultimate Dragon จะเป็น Blue Eye White Dragon อยู่อย่างเดียวเลยนะครับ Blue Eye Ultimate Dragon นะครับถ้าเพื่อนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับปักตะกร้าไว้ให้นะครับก็ลองไปกดไปตามกันได้ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ เบื้องต้นนะจากที่ดูนะครับก็คืองานดีงานดีนะครับผมว่าประกอบมาแล้วสวยแน่นอนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรามา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้า Blue Eye White Dragon นะครับ YG นะครับยูกิ001 นะ เดี๋ยว 002 003 ก็น่าจะตามมานะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับ แล้วก็จะได้มาดูรีวิวของเจ้าตัว Blue Eye Ultimate Dragon ตัวนี้ด้วยนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ